สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชะมะแอร์ ชาแนลนะครับ ตอนนี้ชะมะแอก็จะพาเพื่อนๆมาชมเจ้ผึ้งทำกับข้าวนะครับ อีกเช่นเคยนะครับผม นะครับผมก็จะเป็น ต้มผักกาดดองนะครับ ผมผักกาดดองนะครับผม ตอนนี้ก็ต้มน้ำไปก่อนนะครับ ผมต้มน้ำไปก่อนนะครับ ผม ผักกาดดองก็ต้มไว้แล้วนะครับ ผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ผม น้ำเยอะๆนะครับ ผม ขอบคุณมากมายนะครับ ครับผมนี่ก็น้ำก็กำลังเดือดนะครับ น้ำกำลังเดือดนะครับ ผม ก็มาดูวิธีการทำได้เลยนะครับ ผม ครับผม ก็จะใส่ รากผักชีนะครับ ผมกระเทียมนะครับ ผมรากผักชีแล้วก็กระเทียมลงไปนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็น พริกไทยนะครับพริกไทยนะครับ ผม พริกไทยนะครับ ผมก็จะเป็นพริกไทยนะครับ ผม ครับผม มาดูวิธีทำได้เลยนะครับ ผม ก็ผักกาดดองก็ซื้อมาเตรียมไว้แล้วนะครับ ผมก็ลวกไว้แล้วนะครับ ผม ลวกไว้แล้วก็รอต้มอย่างเดียวเลยนะครับ ผม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ <coughs> ก็จะเอากระดูกลงนะครับ กระดูกหมูนะครับ ผมกระดูกติดหมูติดเนื้อเยอะๆนะครับ ผม นี่นะครับ ผมก็กำลังจะลงนะครับ ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ผม นี่น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ผม เวลาจะต้มนะครับ ผมต้มต้องให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ผม นี่ลงไปก็สุกเลยนะครับ ผมหมู ลงไปก็สุกเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ผมลงไปแล้วนะครับ ผม สุกแล้วนะครับ ผม อันนี้ก็ต้มไว้แล้วนะครับ ผมต้มไว้แล้วนะครับ ผม ต้มไว้ก่อนแล้วนะครับ ผมก็เลยเอาลงไปได้นะครับ ผม ต้มลวกๆไว้แล้วนะครับ ผม ระวังกระเด็นนะครับ เดี๋ยวจะกระเด็นนะครับ ผม ค่อยๆทำนะครับน้ำร้อนนะครับ ผมน้ำร้อนนะครับ ผม กรึบปึ๊บนะครับ ผม ต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ผม เทอัพไว้ เตรียมไว้นะครับ ผมว่างตอนไหนก็ เอาไว้ทำตอนว่างๆนะครับ ผม ไว้ทำกินนะครับ ผมไว้ทำกินนะครับ ผม นะครับ ครับโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ ผม เยอะมากเลยนะครับ ผม ต้มกระดูกหมูผักกาดดองนะครับผมนี่นะครับผมก็รอให้น้ำเดือดนะครับผม สักหน่อยแล้วก็ใส่ผักกาดดองนะครับผม ตอนนี้ก็ไล่ฟองอยู่นะครับผม ไล่ฟองออกนะครับผมก็ถ้าใครไม่ไล่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ปล่อยไว้เลยนะครับผม ตอนนี้น้ำก็กำลังจะเดือดแล้วนะครับผม <coughs> เอาผักกาดดองลงนะครับตอนนี้นะครับผม ผักกาดดองลงนะครับผม ใส่ผักกาดดองเยอะนะครับผมชอบทานนะครับชอบทานนะครับผม ใส่เยอะๆเลยนะครับได้หม้อใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ หม้อใหญ่มากนะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับความบึบเลยนะครับผม นี่เต็มหม้อเลยนะครับทุกท่านนะครับผมเต็มหม้อเลยนะครับผม ก็เต็มหม้อเลยนะครับผม นะครับผม ก็ต้องรอนะครับตอนนี้รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับผม ก็ว่าน้ำเดือดแล้วก็จะสุกนะครับผม ก็รอนะครับผม รอก่อนนะครับกันนะครับผม โอ้ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับผมนี่นะครับผม สุกแล้วนะครับ พร้อมรับประทานแล้วนะครับดูนะครับดูน่าทานไหมนะครับผมน่าทานมากๆเลยนะครับผม ครับผมน่าทานมากๆเลยนะครับผมโอ้ยดูน้ำเข้มข้นนะครับน้ำเข้มข้นนะครับผม น้ำเข้มข้นมากนะครับผม ครับผมดูนะครับ สุกแล้วนะครับกันนะครับผม ชิมแล้วนะครับผมตอนนี้ชิมแล้วนะครับผม สุกแล้วนะครับผมตอนนี้ สุกแล้วนะครับ ครับผมโอ้โห น่าทานมากๆ หอมแล้วนะครับตอนนี้หอมกลิ่นหอมเลยนะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชมแอส ชาแนลด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับผมจะได้หาคลิปดีๆมีประโยชน์มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมขอบพระคุณมากมายนะครับไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม